ไทยตอนบนเตรียมรับมือพายุฤดูร้อนในช่วงวันที่ 26-29 เมษายนนี้นะครับ วันนี้ 24 เมษายน กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนประชาชนในพื้นที่ประเทศไทยตอนบน ให้เตรียมรับมือกับพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้นในช่วงวันที่ 26-29 เมษายน 68 นี้ สาเหตุจากบริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางจากจีน ที่กำลังแผ่ลงมาปกคลุมประเทศเวียดนามและทะเลจีนใต้ ส่งผลให้เกิดแนวพัดสอบของลมตะวันออกเฉียงใต้ และลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบน ประกอบกับสภาพอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัดในพื้นที่ดังกล่าว ซึ่งก็อาจจะทำให้เกิดทั้งฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ลูกเห็บตก และฝนตกหนักในบางพื้นที่ รวมถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ในบางแห่งนะครับ ขอให้ระมัดระวังอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้น หลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านบริเวณที่มีพายุฝนฟ้าคะนอง และเส้นทางที่น้ำท่วมซ้ำซาก สำหรับพื้นที่ลุ่มต่ำอาจจะเกิดน้ำท่วมขังชั่วคราวได้ และในช่วงที่มีพายุเราไม่ควรอยู่ในที่โล่งแจ้งนะครับ รวมถึงใต้ต้นไม้ใหญ่ หรือว่าใกล้สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง สำหรับเกษตรกรเตรียมรับมือด้วยการเสริมความแข็งแรงให้กับไม้ผล และเตรียมป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับผลผลิตทางการเกษตร รวมถึงสัตว์เลี้ยงด้วย ขอให้ดูแลสุขภาพให้ดีในช่วงที่สภาพอากาศมีการเปลี่ยนแปลงครับ ติดตามข้อมูลได้จากทุกช่องทางของกรมอุตุนิยมวิทยา หรือสายด่วน 1182 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับ